สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนภาพเก่าหาชมยาก ภาพที่เห็นนี้เป็นภาพของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในขณะยังทรงพระเยาว์นะครับ ในพระราชพิธีโสกัน เพื่อเฉลิมพระนามเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทิปกศักดิเดช กรมขุนสุโขทัยธรรมธิราช เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งสองสี่ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท การไว้ผมของเด็กไทย โบราณคือการไว้จุก ทั้งเด็กชายและเด็กหญิง นับตั้งแต่พระราชโอรสและพระราชธิดาของพระมหากษัตริย์ ลงมาถึงบุตรธิดาของขุนนาง ตลอดไปจนหลานของสามัญชน โดยมีความเชื่อว่าบริเวณกระหม่อมของเด็กนั้นมีความบอบบาง จึงต้องเกล้าผมจุกไว้กลางกระหม่อมเพื่อป้องกันอันตราย และช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย หรือโรคภัยต่างๆออกจากตัวเด็ก เมื่ออายุครบโกนจุกสำหรับเจ้านายผู้หญิง เมื่ออายุครบ สิบเอ็ด ชันษาสำหรับเจ้านายผู้ชาย เมื่ออายุครบ สิบสาม ชันษา ทางครอบครัวของเด็กจะจัดพิธีโกนจุกขึ้น ตามแต่ฐานะและความสะดวก เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเด็กกำลังย่างก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่ พระราชพิธีโกนจุกของพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระเจ้าแผ่นดิน และเจ้านายระดับพระองค์เจ้าขึ้นไป เรียกพระราชพิธีโสกัน ส่วนเจ้านายระดับพระเจ้าหลานเธอ หรือสมาชิกในราชสกุลอื่นๆ ในพระราชวงศ์ในลำดับชั้นหม่อมเจ้าจะใช้คำว่าเกษากัน นิยมจัดพิธีขึ้นในเดือนสี่ พร้อมกับพระราชพิธีสัพพัชรฉิน พิธีตรุษไทย ครั้งถึงสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ธรรมเนียมการตั้งพิธีโสกัน พร้อมกับการพระราชพิธีสัพพัชรฉิน จึงค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นการประกอบพระราชพิธีกับพระราชพิธีตียัมปวาย คือการโล้ชิงช้า พระราชพิธีโสกันมีทั้งพิธีสงฆ์และพิธีพราหมณ์ โดยพิธีสงฆ์นั้นจะจัดขึ้นที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระสงฆ์จะเจริญพระพุทธมนต์ในช่วงบ่ายก่อนวันพระราชพิธีเป็นเวลาสามวัน รวมทั้งตอนเช้าของวันพระราชพิธี ในระหว่างนั้นเจ้านายที่จะโสกันจะเสด็จไปฟังสวดโดยขบวนแห่ ในปัจจุบันนี้ไม่ค่อยได้เห็นพิธีนี้กันแล้ว อีกทั้งยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป ความเชื่อก็เปลี่ยนแปลงตาม เด็กไทยน้อยคนนักที่จะไว้ผมจุก อาจจะยังคงมีให้เห็นกันอยู่บ้าง แต่ก็เป็นเด็กตามต่างจังหวัด ส่วนเด็กในกรุงเทพนั้น เห็นยากเหลือเกิน